กลิ่นดินชื้นๆ ที่โชยมาพร้อมกับไอหมอกยามเช้าตรู่เป็นสิ่งที่น้ำหวานคุ้นเคยมาตั้งแต่จำความได้ ภาพของผืนนาสีเขียวขจีที่ทอดตัวยาวสุดลูกหูลูกตา สลับกับแปลงผักอินทรีย์ที่เรียงรายอยู่ข้างบ้าน คือฉากชีวิตประจำวันของเธอและครอบครัว ไร่รักดินคือชื่อที่พ่อกับแม่ตั้งให้ ด้วยความหวังว่าผืนดินแห่งนี้จะเลี้ยงดูครอบครัว และมอบความสุขให้พวกเขาตลอดไป แต่ความรักอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตในยุคสมัยที่ทุกสิ่งทุกอย่างหมุนไปอย่างรวดเร็ว แม้พ่อกับแม่จะทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับไร่อินทรีย์แห่งนี้อย่างไม่เคยย่อท้อ ปลูกผักปลอดสารพิษ เลี้ยงสัตว์แบบธรรมชาติ แต่ผลผลิตที่ได้กลับต้องถูกกดราคาจากพ่อค้าคนกลาง บางครั้งก็ประสบปัญหาสภาพอากาศแปรปรวน จนผลผลิตเสียหายซ้ำแล้วซ้ำเล่า รายได้ไม่เคยพอใช้จ่าย ค่าแรงงานก็สูงขึ้นทุกวัน คนหนุ่มสาวในหมู่บ้านก็ต่างพากันไปหางานทำในเมืองใหญ่ ทิ้งไว้แต่ความเงียบเหงาและภาระหนักอึ้งที่อยู่บนบ่าของพ่อแม่ น้ำหวานเองก็รู้สึกถึงความหนักอึ้งนั้น เธอเห็นแววตาที่เหนื่อยล้าของพ่อแม่ ความกังวลที่ฉายชัดอยู่บนใบหน้าของคนทั้งสอง แต่ลึกๆแล้ว เธอก็ยังคงรักผืนดินแห่งนี้ รักความบริสุทธิ์ของวิถีเกษตรอินทรีย์ที่ครอบครัวยึดมั่นมาตลอด เธอรู้ว่าศักยภาพของไร่รักดินมีมากกว่าแค่การขายผักสด แต่จะทำอย่างไรล่ะ ในเมื่อโลกภายนอกดูเหมือนจะไม่เข้าใจคุณค่าที่แท้จริง พ่อคะ แม่คะ เราลองเอาเรื่องราวของเราไปเล่าในโซเชียลมีเดียดีไหมคะ น้ำหวานเอ่ยขึ้นในวงข้าวเย็นวันหนึ่ง น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความหวัง แต่ก็แฝงด้วยความประหม่า เพราะรู้ว่าแนวคิดนี้อาจฟังดูแปลกใหม่เกินไปสำหรับพ่อแม่ พ่อของน้ำหวานมองหน้าเธอแล้วส่ายศีรษะช้าๆ โซเชียลอะไรกันหวานเอ้ย แค่จะปลูกผักให้ทันก็ไม่มีเวลาแล้ว นี่จะต้องไปนั่งเล่นโทรศัพท์อีกหรือไง แม่เองก็พยักหน้าเห็นด้วย นั่นสิลูก ใครเขาจะอยากมาดูพวกเราถอนหญ้าเก็บผักปลูกข้าวกัน มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาที่ใครๆก็ทำกัน น้ำหวานไม่ท้อถอย เธอพยายามอธิบาย ไม่ใช่แค่การเล่นโทรศัพท์นะคะพ่อแม่ แต่เป็นการเล่าเรื่องของเรา ให้คนข้างนอกเขารู้ว่ากว่าจะได้ผักแต่ละต้น กว่าจะได้ข้าวแต่ละเมล็ด มันต้องผ่านอะไรมาบ้าง อินทรีย์ของเรามันดีจริงอย่างไง พวกเขาอาจจะสนใจได้นะคะ แม้พ่อกับแม่จะยังไม่เข้าใจนัก แต่ก็ไม่ได้ห้าม น้ำหวานจึงเริ่มต้นภารกิจส่วนตัวของเธอ เธอคว้าโทรศัพท์คู่ใจที่ใช้มานานหลายปี เริ่มถ่ายภาพและวิดีโอสั้นๆ ของไร่รักดิน ตั้งแต่แสงอาทิตย์ยามเช้าที่สาดส่องลงมายังแปลงผัก พ่อที่กำลังพรวนดินอย่างขยันขันแข็ง แม่ที่บรรจงเก็บไข่ไก่อารมณ์ดี ไปจนถึงเหล่าบรรดาแมลงน้อยใหญ่ ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยจัดการศัตรูพืชตามธรรมชาติ แรก ๆ การตอบรับเป็นไปอย่างเงียบเชียบ มีเพียงเพื่อนสนิทไม่กี่คนที่เข้ามากดไลค์และแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจ น้ำหวานท้อบ้าง แต่ก็ยังคงมุ่งมั่น เธอใช้เวลาว่างจากการช่วยงานบ้านและไร่นา ค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ การถ่ายภาพ การตัดต่อวิดีโออย่างง่ายๆ เธอเรียนรู้ว่าการเล่าเรื่องที่ดีต้องมีชีวิตชีวา มีความจริงใจ และที่สำคัญต้องมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เธอเริ่มเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอ จากแค่การถ่ายภาพ เธอเริ่มพูดเล่าเรื่องผ่านกล้อง ด้วยน้ำเสียงที่สดใสและเป็นธรรมชาติ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้ำหวานจะพามาดูเพื่อนบ้านตัวจิ๋วของเราที่ไร่รักดินนะคะ เธอยื่นกล้องเข้าไปใกล้ผีเสื้อที่กำลังเกาะอยู่บนดอกไม้ นี่ไม่ใช่ศัตรูพืชนะคะ แต่เป็นผู้ช่วยตัวสำคัญในการผสมเกสรเลยค่ะ เธออธิบายถึงระบบนิเวศในไร่อินทรีย์ที่พึ่งพาอาศัยกันอย่างเป็นธรรมชาติ ที่ไร่เราไม่มีการใช้สารเคมีค่ะ ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติจริง ๆ วิดีโอเหล่านั้นค่อยๆ ดึงดูดความสนใจจากผู้คนมากขึ้น ผู้ชมเริ่มเห็นความแตกต่าง ความใส่ใจในรายละเอียด และความจริงใจที่น้ำหวานส่งผ่านออกมาจากหน้าจอ เธอตอบทุกคอมเมนต์ ตอบทุกข้อสงสัยอย่างตั้งใจ ไม่ว่าจะดึกดื่นแค่ไหน เธอรู้ว่าทุกข้อความคือโอกาสในการเชื่อมโยงกับโลกภายนอก แล้ววันหนึ่ง จุดเปลี่ยนก็มาถึง วิดีโอที่น้ำหวานเล่าเรื่องความยากลำบากในการปลูกข้าวอินทรีย์ ซึ่งต้องใช้แรงงานคนในการปักดำและการเฝ้าระวังนกศัตรูพืชด้วยวิธีธรรมชาติ ปราศจากสารเคมีใด ๆ เพื่อให้ได้ข้าวที่หอมอร่อยและปลอดภัยอย่างแท้จริง วิดีโอชิ้นนั้นที่เธอถ่ายเอง เล่าเอง ตัดต่อเองด้วยความเหนื่อยล้า แต่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ กลับกลายเป็นไวรัล มีผู้คนจำนวนมากเข้ามารับชม กดแชร์ และแสดงความคิดเห็น พวกเขาประทับใจในความมุ่งมั่น ความบริสุทธิ์ และเห็นอกเห็นใจในความทุ่มเทของเกษตรกรอย่างเธอ พ่อคะ แม่คะ คนดูเป็นแสนเลยค่ะ เขาบอกว่าอยากสนับสนุน เขาอยากมาเรียนรู้ที่ไร่ของเราด้วยค่ะ แววตาของพ่อกับแม่ที่เคยเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เริ่มมีประกายแห่งความหวัง พ่อมองจอโทรศัพท์ด้วยความทึ่ง เป็นไปได้จริงเหรอหวาน แค่เล่าเรื่องของเรา คนเขาก็สนใจกันขนาดนี้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของไร่รักดิน สู่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ เมื่อมีผู้คนสอบถามเข้ามามากมาย ถึงวิธีการปลูกผัก ปลูกข้าวแบบอินทรีย์ น้ำหวานก็เกิดความคิดใหม่ขึ้นมา เธอเริ่มจัดเวิร์กช็อปออนไลน์ขนาดเล็ก โดยใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเป็นช่องทางในการสอน ครั้งแรกที่เธอจัดสอนเรื่อง ปลูกผักสวนครัวอินทรีย์ง่ายๆที่บ้าน มีผู้เข้าร่วมลงทะเบียนเกือบ ห้าสิบ คนจากทั่วประเทศ พวกเขาพร้อมที่จะจ่ายเงินเล็กน้อย เพื่อแลกกับความรู้จากน้ำหวาน เสียงหัวเราะและรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของพ่อแม่บ่อยขึ้น เมื่อเห็นน้ำหวานนั่งสอนอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างคล่องแคล่ว มือถือโทรศัพท์อีกเครื่องเพื่อตอบคำถามจากผู้เรียน พ่อกับแม่เองก็เริ่มเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับเวิร์กช็อป หรือบางครั้งก็เข้ามาให้ความรู้เพิ่มเติมจากประสบการณ์ตรง เวิร์กช็อปออนไลน์ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ผู้คนจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ ต่างโหยหาธรรมชาติและการพึ่งพาตนเอง น้ำหวานกลายเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมโยงความปรารถนาเหล่านั้น เข้ากับองค์ความรู้ที่มีอยู่จริงที่ไร่รักดิน ความสำเร็จจากเวิร์กช็อปออนไลน์ทำให้น้ำหวานกล้าที่จะก้าวไปอีกขั้น เธอประกาศเปิดรับนักเรียนเกษตรอาสาที่ต้องการมาใช้ชีวิตและเรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์ที่ไร่รักดิน เป็นระยะเวลาสั้นๆ โดยเน้นประสบการณ์จริงตั้งแต่เช้าจรดเย็น ผู้เข้าร่วมจะได้ลงมือปฏิบัติจริงในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเตรียมดิน การเพาะปลูก การดูแลรักษา ไปจนถึงการเก็บเกี่ยว และการแปรรูปผลผลิตง่ายๆ นอกจากได้ความรู้แล้ว ยังได้สัมผัสวิถีชีวิตแบบ slow life ได้ทานอาหารที่ปรุงจากวัตถุดิบสดๆ จากไร่ และได้พักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติที่บริสุทธิ์ การตอบรับดีเกินคาด มีผู้คนหลายหลายวัย ทั้งนักศึกษา คนทำงาน แม่บ้าน ที่อยากพาลูกมาสัมผัสธรรมชาติ หรือแม้แต่เกษตรกรรุ่นใหม่ ที่อยากมาหาความรู้เพิ่มเติม ต่างพากันเดินทางมาที่ไร่รักดิน ทำให้บรรยากาศในไร่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เสียงหัวเราะ เสียงพูดคุย ดังขึ้นตลอดทั้งวัน แรงงานที่ขาดแคลนก็ได้รับการเติมเต็มจากเหล่านักเรียนอาสาเหล่านี้โดยอัตโนมัติ ทุกคนมาด้วยใจ มาด้วยความตั้งใจที่จะเรียนรู้และเต็มใจที่จะลงแรงงาน โอ้ย น้ำหวาน นี่มันยากกว่าที่คิดเยอะเลยนะเนี่ย เสียงหญิงสาวคนหนึ่งอุทานขึ้น ขณะพยายามปักดำต้นกล้าข้าวลงในโคลนอย่างทุลักทุเล น้ำหวานยิ้มอย่างอ่อนโยน ค่อยๆ ค่ะพี่ เริ่มต้นก็แบบนี้แหละค่ะ แต่พอเราทำไปเรื่อยๆ จะรู้สึกสนุกไปเองเลยนะคะ ลองดูสิคะ เวลาที่เราได้เห็นต้นกล้าที่เราลงมือปลูกเอง เติบโตขึ้นมา มันภูมิใจมากเลยนะ รอยยิ้มและความมุ่งมั่นของน้ำหวานส่งผ่านไปยังทุกคนที่มาที่นี่ ไร่รักดินไม่ใช่แค่ไร่ แต่กลายเป็นเหมือนบ้านหลังที่สอง เป็นสถานที่ที่ผู้คนได้มาเติมเต็มพลังชีวิต ได้เรียนรู้ ได้เชื่อมโยงกับธรรมชาติ และได้สร้างมิตรภาพใหม่ๆ รายได้ของไร่รักดินไม่ได้มาจากการขายผลผลิตอีกต่อไป แต่มาจากค่าลงทะเบียนเวิร์กช็อป ค่ากิจกรรมนักเรียนเกษตรอาสา และการขายผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผลผลิตในไร่ ที่ผู้คนในชุมชนเข้ามาช่วยกันทำ โดยน้ำหวานใช้โซเชียลมีเดียเป็นช่องทางหลักในการประชาสัมพันธ์ บอกเล่าเรื่องราว และสร้างความผูกพันกับกลุ่มผู้ติดตามของเธอ จากลูกสาวชาวสวนธรรมดาดา น้ำหวานได้กลายเป็นน้ำหวานเกษตรกรยุคดิจิทัล ที่ไม่ได้มีแค่ผืนดินให้อวด แต่มีเรื่องราว มีความรู้ มีประสบการณ์ และมีชุมชนที่แข็งแกร่งคอยสนับสนุน ไร่รักดินกลายเป็นต้นแบบของเกษตรสมัยใหม่ ที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นเครื่องมือในการสร้างคุณค่า สร้างรายได้ และสร้างแรงบันดาลใจ พ่อกับแม่ของน้ำหวานมองดูลูกสาวที่กำลังสาธิตวิธีการทำปุ๋ยหมักให้กลุ่มนักเรียนอาสาฟังอย่างออกรส พวกเขายิ้มให้กันด้วยความภาคภูมิใจ ความกังวลที่เคยมีจางหายไปหมดสิ้น สิ่งที่เหลืออยู่คือความสุขสงบและความหวานที่สดใสสำหรับไร่รักดิน น้ำหวานพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า การทำเกษตรไม่ได้จำกัดอยู่แค่การลงแรงกายกลางแดดฝนอีกต่อไป แต่การเปิดใจเรียนรู้ การนำเครื่องมือใหม่ๆเข้ามาปรับใช้ และที่สำคัญที่สุดคือ การเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากันด้วยเรื่องราวที่จริงใจและมีคุณค่า การเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้นจากไร่เล็กๆ แห่งนี้ ได้สร้างแรงกระเพื่อมที่ยิ่งใหญ่ และจุดประกายให้คนอีกหลายคนหันมามองการเกษตรด้วยมุมมองที่ต่างไป เรื่องราวของน้ำหวานและไร่รักดิน สะท้อนให้เห็นถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ของโซเชียลมีเดีย มันไม่ใช่แค่พื้นที่สำหรับการแบ่งปันเรื่องราวส่วนตัว แต่เป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่สามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เปลี่ยนความท้าทายให้เป็นการสร้างสรรค์ และเปลี่ยนเพียงผืนดินให้กลายเป็นศูนย์รวมแห่งการเรียนรู้และชุมชนได้จริง การที่คนคนหนึ่งกล้าที่จะก้าวออกจากกรอบเดิมๆ กล้าที่จะใช้ความคิดสร้างสรรค์ และกล้าที่จะเชื่อมโยงกับโลกภายนอก ก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตตนเอง ครอบครัว และแม้แต่คนรอบข้างได้จริง เมื่อเราได้เรียนรู้ถึงเส้นทางของน้ำหวานในการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้จากไร่รักดินแล้ว ในตอนถัดไปเราจะไปดูกันว่า เธอจะนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากโซเชียลมีเดียไปขยายผลเพื่อช่วยเกษตรกรในท้องถิ่นคนอื่น ๆ ให้ก้าวข้ามอุปสรรค และสร้างโอกาสใหม่ ๆ ให้กับชุมชนของเธอได้อย่างไรบ้าง